โพสต์แรกหลังถูกโยง เปิดโพสต์ล่าสุดเมย์ พิชญ์นาฏหลังโดนขุดประเด็นโยงผู้กำกับโจ้ จากกรณีผู้กำกับโจ้กระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบสวน กรณีถูกร้องเรียนว่าได้ทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาคดียาเสพติดเพื่อเรียกเงินจำนวน 2 ล้านบาทจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต ทำให้ล่าสุดได้มีการออกหมายจับผู้กำกับโจ้พร้อมพวกแล้วรวม 7 นาย ขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตขุดคุ้ยประวัติผู้กำกับโจ้ออกมาแฉสารพัด แถมพบว่าครั้งหนึ่งสมัยเป็นสารวัตรเคยคบหากับนักแสดงสาวเมย์ พิชญ์นาฏถึงขั้นสวมแหวนขอแต่งงานมาแล้วด้วย ล่าสุดเมย์ พิชญ์นาฏได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังชาวเน็ตขุดคุ้ยข่าวเก่าโยงผู้กำกับโจ้ โดยสาวเมย์ได้โพสต์ภาพคู่แฟนคนปัจจุบันอย่างไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์คงสิริการ นักธุรกิจหนุ่มเจ้าของโชว์รูมรถหรูพร้อมระบุข้อความสั้นๆว่า แฮชแท็ก ก็ว่าจะไม่รัก และเช็คอินว่าวันนี้แฟนน่ารักจัง ด้านเพื่อนๆดาราและเหล่าแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจให้รัวๆ บางคนบอกว่าได้เจอคนที่ดีมากๆแล้วนะคะ คนที่คู่ควร คุณเมย์สวยเก่งฉลาดในการใช้ชีวิตและเลือกคนรักค่ะ ยินดีด้วยกับคุณเมย์ด้วยที่พาตัวเองออกมาจากคนแย่ๆใจโหดร้ายได้ คือโชคดีมากที่รอดมาจากคนนั้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ